สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องใช้เวลาอย่างเศรษฐีนะครับ ไม่ว่าเราจะยากจนหรือเราร่ำรวยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยมีเหมือนเหมือนกันเลยก็คือเวลาครับ แต่เราเนี่ยจะแตกต่างกันก็ตรงที่ว่าเราต่างมีเวลาเท่าๆกันนะ แต่เรามีรายได้หรือมีความสุขไม่เท่ากันนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือเราควรใช้เวลาอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราลองมาดูตัวเองกันก่อนสิว่า เราทุกคนเนี่ยมีเวลาแปรงฟัน มีเวลาอาบน้ำ มีเวลากินข้าว นอนหลับ ไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนถูกไหมครับ นั่นก็เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับการนอน การนอนต้องนอนแปดชั่วโมงนะ เราต้องออกไปปาร์ตี้บ้างนะ เราต้องมีการคุยโทรศัพท์กับคนที่เรารักนะ เราต้องมีเวลาให้กับการดูหนังพักผ่อนหย่อนใจเล่นเกมนะครับ เรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งเหล่านี้เสมอๆนะครับ ไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนสังเกตไหมครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย ถ้าเราเห็นความสำคัญหรือจัดลำดับความสำคัญว่า เฮ้ย การอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงก็สำคัญนะ การเรียนคอร์สพัฒนาตัวเอง การทำงานหารายได้เสริมเพิ่มสักวันละสามชั่วโมง หรือการออกกำลังกาย สามสิบ นาที การฝึกเจริญสติ การฝึกปฏิบัติต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็สำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยนะ แต่ทำไมเรากลับไม่มีเวลาให้กับสิ่งเหล่านี้เลยล่ะ แน่นอนครับ สิ่งที่เราต้องเพิ่มนั่นก็คือวินัยครับ ไม่ใช่เวลาเลย ความสำเร็จที่แตกต่างนั้นเนี่ยก็มาจากเราเนี่ยต่างมีเวลาเท่าๆกัน แต่เรากลับมีวินัยไม่เท่ากันนั่นเองครับ มหาเศรษฐีส่วนใหญ่นะครับ เขาสามารถจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าถามว่าเราควรใช้เวลาอย่างไร อันดับแรกเลยครับ เราก็ต้องให้เวลาในการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆให้ได้ก่อน โดยเริ่มวิเคราะห์จากตัวเองนะครับ ว่า เฮ้ย อะไรล่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเรา เราลองลิสต์มาสักห้าข้อสิ ลองจัดลำดับความสำคัญมันสิ ติดมันไว้ใหญ่ๆเลย ให้มันเห็นได้ชัดเลย ว่า เฮ้ย สิ่งนี้นะ มันสำคัญกับเรา สิ่งนี้เราต้องทำมันเป็นอันดับต้นๆนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ชีวิตของเรามันไม่แน่ไม่นอนนะครับ การจัดลำดับความสำคัญของเราเนี่ย มันอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิตของเรานะครับ เราอาจจะมี มีคนรักเพิ่มเข้ามาจากเดิมนะครับ ที่เราจัดการตัวของเราแค่คนเดียวนะครับ เราอาจจะต้องเพิ่มคนรักเข้ามาด้วย เราอาจจะต้องมี มีลูกเพิ่มขึ้นมานะครับ อาจจะพ่อแม่อาจจะแก่ขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องช่วยเหลือจัดการพ่อแม่เราด้วย ร่างกายเราอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดี เราก็ต้องจัดการสุขภาพเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ควรต้องปรับเปลี่ยนทุกๆ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้ชีวิตเนี่ยไหลไปตามกระแสของอารมณ์นะครับ เพราะว่าสิ่งภายนอกหรือสิ่งสมมุติต่างๆเนี่ยที่ทุกคนนะครับพยายามสร้างมันขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นมาลิขิตตัวเราแทนที่เรานะครับจะควบคุมตัวเราเองหรือเราลิขิตตัวเราเองนั่นเองครับซึ่งเราต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งใดเนี่ยมันคือพื้นฐานของชีวิตเราจริงๆเพราะสิ่งเหล่านั้นนะครับมันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดมันคือฐานที่มั่นที่เป็นตัวกำหนดความเป็นตัวเราอย่างแท้จริงนะครับเราก็ต้องไม่ลืมสิ่งเหล่านั้นนะครับให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นจัดลำดับความสำคัญสิ่งเหล่านั้นเป็นอันดับแรกๆนะครับแล้วชีวิตเรานะครับก็จะใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นั่นเองครับครับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสามารถจัดลำดับความสำคัญได้อย่างเหมาะสมนะครับครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ